วันนี้วันที่ 21 กันยายน 2563 เวลาขณะนี้ 6:45 นาที เป็นการรายงานสด สูบน้ำเข้าสระวัดหนองหัวฟาน ขณะนี้จำนวนน้ำที่ไหลเข้าสระ สระเล็ก ก็อยู่ประมาณ 70% ส่วนสระใหญ่เนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ ตอนนี้ก็คงจะเหลืออยู่ประมาณ ได้แล้วประมาณ 50% ก็คาดว่าถ้ามีน้ำมาแรงมีน้ำเพียงพอก็คงจะได้ เต็มภายในไม่กี่วันนี้ ซึ่งก็ใช้จำนวนสูบเข้า 6 เครื่องยนต์ด้วยกัน ขอรายงานให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบแล้วก็ อนุโมทนา ด้วยกันที่จะได้มีน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง ของวัดหนองฟานและชาวบ้าน เป็นสาธารณประโยชน์ ขอเจริญพร